และมีชายผู้หญิงร่วมงาน ส่วนเหยื่อก็ได้รับการกำจัดไปเมื่อได้มีเวลาไม่นานโดยสารวัตร ด้วยการขับไล่ ไล่ ผ่านด่านชายแดนไทย เพื่อนำข้าวของ โครงการรัฐ
เอ้ยตื่นขึ้นมา แค่ขีตาชักว่าวเล่นเกมโอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็ติดเพลงจังเลยโอ้ย เฮ้ยเพลงหรือเพลงวะเฮ้ยก็เพลงแหละครับสวัสดีครับอยู่กับผมนางซีเบนครับวันนี้ก็อยู่เกม Outlast นะครับผมสำหรับวันนี้ก็อืม เป็นอะไรที่เรียกว่า part ที่สี่หรือเปล่าเอ่ยดูกับ part ที่สี่นะครับ part สามนี่ก็ cast ไปแล้วนะภาพมันดูจะชัดหรือเปล่าให้ผู้ชมดูนะครับก็นี้ part ที่สี่ครับผมมีอะไรเราจะไปดูกัน นะครับ เมื่อกี้ตอนแรกก็คิดว่าจะ save มันจะหายสักหน่อยแต่แม่งไม่หายนะครับโอเคเราออกไงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ซัด ตกใจ อ้าว เปิดประตูให้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็จะแค่ทักเฟซมาวะค่อยคุยครับ โอเคครับกูไม่ไป ก็นะเมื่อกี้เอาร้านนี่ก็ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่แคร์แล้วนะครับแต่มันรู้สึกว่ามันเงียบเงียบเงียบเงาเวงไงรู้นะผมก็จะไม่ไปครับดอก เฮ้ยออกก็ได้ออกก็ได้ก็ได้กูไปกูไปไปแล้วกูไปแล้วกูยอมแล้วกูยอมแล้ว ใครมาทำอะไรวะเฮ้ยมีคนเฮ้ยมีคนอยู่กูแอบ ใครวะ ว้ามึงเป็นไร มึงเป็นไร มึง โอ้โหสัตว์กูไม่มองกูไม่มองกูไม่มองห้องนี้เปิดได้ป่าวะ เอ้ยเปิดไม่ได้ ห้องไง เปิดมันทุกห้องอะ ห้องไงโอ้โห ตกใจหมดเลย ใครวะ สุดเดียบสุดเดียบสุดเดียบ สุดเดียบ นายชื่ออะไรครับ นี่เปิดให้ด้วย เปิดไม่ได้โธ่ อ้าว สวัสดี ที่ไหนเนี่ยโอ้โหหน้าหน้าหน้านี่อือบ้าพลังจูไข่ดูไข่ <laughs> เล็กว่ะเล็ก โอ้แอบ โอ้โหไส้กูไปละ โอเคแล้วก่อนเพื่อน ฉันปิดประตูให้ด้วยนะเผื่ออาจจะเหงาปิดประตูให้ อ่าบ๊ายบายซี เอ้ยใครวะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ผีมีควยครับผมเอ้ย เหมือนแบบเหมือนมันเป็นคนนะเป็นคนที่แบบมันแบบมันโดนเอาไปทดลองแล้วมันไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะเมื่อยังมีพวกนี้อยู่นะครับ อะไรวะแกเอาตับกูเอาไส้กูไปแล้ว สับไส้กูนี่มันไม่อร่อยนะครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเป็นไรอะ หน้ามันนี่เอ้ยไอ้นี่มันเป็นคนนี่หว่าโอ้ย ผักเหรอ ผักเหรอผักเหรอมีปัญหาอะ มีปัญหา แหมอย่าเอาขึ้น โอเคเรากลับมาอีกรอบเนี่ยเมื่อกี้ก็ ดักนิดหน่อยโอ้โห ผีเวน ผีเวน อืมเดี๋ยวเข้าไปได้นะ อะไรแอบเหรอฮะแอบแป๊บใช่ไหม แม่งหน้ามันดิเหมือนมีคนแบบ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่พวกเนี้ย นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกอุ้ย ขาเป็นไรเพื่อน ขาเรียวสวยมากๆเลยอ่ะเขาจับมานะอุ้ย โอ้โหแม่ง เป็นที่พิเศษยังไงวะที่นี่ เฮ้ยเปิดได้ด้วยที่นี่ให้กูแอบก่อน แอบแอบแอบ โอ้ยไม่ใช่เรื่องไหม ไม่ใช่เวลาเล่นไหมที่ที่ไหนเอ่ย สวัสดีห้องนี้มีอะไรเลย ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้โอ้ชีวิตกู สวัสดี ไม่หวัดดีไม่หวัดดีไม่หวัดดี โอ้ยห้องแต่ละห้องนี้ ห้องนี้อะไรอะ ห้องโอ้ย อะไรวะ ตกใจโอ้โหเห็นหน้ามันนี่ไม่อยากมองครับอย่าครับเดี๋ยวภาพปิดตาครับโอ้ยโอ้ยซาดิสซาดิส เอ้ยทำไรทำไร โอ้ย โอ้ย ซาดิสซาดิส คนซาดิสก็อย่างนี้แหละเนาะแม่ง สมอง สมองสมองแม่งก็ไปหมดแล้วอะโหนี่แม่งแก้ผ้านอนเลยเหรอ เออคือว่าบ้านคุณไม่ไม่มีเออไม่มีไม่มีเออเกงใส่ไงครับ ถ้าเป็นกลัวไปได้กูแอบใต้เตียง อ่ะกูไปละไปละไปละไม่อยู่ละที่นี่ก็ไม่อยู่ละ หลอนสัตว์ ทีเนี่ย เย่มีทางออก ไม่ออก เราเล่นออกออกก็ออกวะ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนโดนเอาอะ <laughs> เราจะอ้าวอ้าวโอ้ยเราเราเราเล่นเราเล่นนี่มัน โอ้ย โอ้ยทางนี้ไปไม่ได้ทางนี้เนาะ มีอยู่ทางเดียวอะอ่าไม่ชุบกระโดด โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์กูตกใจ ตกใจ เอ้ยทำอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยมึงเอา มึงเอาตู้ศพไอ้เอากับศพคนเอากับศพ อะไรอะ ใจเย็นใจเย็นเอากับศพแล้วอย่าร้อง ไปได้หรอวะไม่ได้เว้ยเฮียกูจะไปหน่อยไอ้เฮียศพมันก็ยังมีบุญด้วยไม่เอาตูดมันศพเนี่ย ไม่ไหวว่ะ ไอ้พวกนี้มันซาดิสครับ ซาดิสมนุษย์มนาญาติเป็นซีอุยหรือเปล่าวะ ซาดิสซาดิส โอ้ยกูโน้ตไปเยอะแต่กูลืมอ่านนี่หว่า ฟักด้วยอ่าเราจดโน้ตไว้ครับว่าเราเจอ ฟักเบส ใครวะเอ้ย ไปเลยนะ ไอไอ ไอแคมอดแคมอด ไม่แคมอดเลยหรอกสวัสดี โอ้ยมีนี่ด้วยอ่ะฉันอยากได้มีป่ะโอ้โหมึงนี่ เลือดสาดเลยนะ เปิดประตูอุ้ยเหมือนยังไม่ตายอ่ะยังไม่ตายเหรอฮะ ไม่ตาย โอ้แบตจะหมดเอ้ย แหมออกไปไม่ได้โดนขังเหรอ บอกแรงหมู ไอเรื่องนี้ต้องบอกแรงหมูอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้หรอก นี่อะไรอ่ะ โดนเอาว่างั้นไม่ใช่หรอกมั้ง เอ้ยไม่ใช่เอาเฮ้ยอย่าอ้ายกดผิดไหม กดผิดครับขออภัยด้วยผมไปกด R วันนี้จะกด F นะผม กดผิดกดผิดอือหือเฮ้ย ตามมาอ๋อไม่ใช่มันยังเอาหัวโขกอยู่อะฮะแมนแบตจะหมดแล้วเนี่ยเอาไงอะ เซ็งเลยกู เว้ยอะไรอีกอะ เจอแต่อย่างนี้กูเจอกับมึงอีกคนใช่ไหม อุ้ยยังไม่จบอีกเนาะ แบตกูจะหมดแล้วเนี่ยไม่อ่ะไม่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  ใครแบบวะเฮ้ยใครอะ เฮ้ยมึงโดนนั่งทำอะไรอะ เอา อะไรอะ อะไรที่ไหนอะอ๋อยาพิษยาพิษยาพิษ อ่ะอาจจะที่ไหน save in fuck เอ้ยแบตแบตแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่เก็บเก็บเก็บ แบตเตอรี่ yeah เมื่อกี้เราชดใช้ที่เราเสียไปครับ แต่ไม่ไม่คุ้มอ่ะจริงๆแหม เปิด อ่ามันไม่คุ้มจริงครับ ไม่ได้หรอกเอเลือดเอเลือดเอเลือดไม่ใช่เอเลือด ให้ลง ให้ลงอุ้ยโอ้โหเฮ้ยไปเจอคนตายวะไม่ตายท่าเดียวหมดเลยครับ เฮ้ยมีแฟ้ม อย่ากด R นะไม่ชอบครับเราเกลียดการกดกดตัว R ของเรา นะ โน้ต เอ้า ไม่มีเลย อ่าเย่ ลงล่างก็ลงแล้วลงแล้วลงล่างแล้วอ่า มีอะไรอ่ะ ลงไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้ ตกใจเล็กน้อย ไม่มีอะไรมากหรอห้องเนี่ยไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลย เธอ รีบไปแล้วกูรีบไปกูรีบไปดีกว่า เฮ้ยเสียงใครมันบ่นวะ ใครมันบ่น เฮ้ย ใครเป็นไร โอ้ โหต่อหน้าต่อตามึงปลาไส้เหรอ มึงปลาไส้เหรอ มึงปาไส้อย่างนี้เลยปะ มึงปาไส้แต่กูปากล้องเป็นไงอะ ล็อกเลยดิ เฮ้ยใครวะมีใครใคร สวัสดีฉันก็มา ดูของว่าแกโอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ยทำอะไรให้ยังอ่ะ ต้องการให้แกเงียบโอเคกูเงียบกูเงียบแล้วครับเงียบแล้วครับอย่าทำผมนะผมเป็นคนที่บริสุทธิ์มากๆแบตเตอรี่ อ่าเป็นคนบริสุทธิ์ไม่ทำอะไรมึงหรอกว่าแต่มึงทำอะไรกูหรือเปล่าเฮ้อ เรื่องเนี้ยมันพายศกันไม่ได้ ไม่ได้หรอกนะ แล้วเราจะเจอห้องอะไรก็ได้ อ๋อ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 มีคนมาอ๋ออ๋อใจเย็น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  ตามอยู่ค่ะ กูวิ่งก่อนไม่มีตามกูต้องวิ่ง เจอใครไม่รู้เฮ้ยวิ่งเข้าไปดิ อ๋ออ๋อใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ตามมาโอ้ยตามมาด้วย ใจเย็น เกงเขาไม่ใส่โอ้เห็นใครหมดโอ้โหตูดหนาตูดมันนั่งกูอีกอ่ะอ่ะ อ่ะใครกูสั่นหมดเลย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว อ้าวเข้าไปแล้วหายไหนล่ะ เฮ้ยแปลกไว้นี่ โอเคเราต้องไปห้องนะครับห้องนั้นอาจจะมี อะไรก็เป็นได้ เราไม่ไว้ใจกับพวกนี้มันรีบเข้ารีบไปเลยครับเรารีบจำครับ ปิดประตูให้ด้วยอ่ะ มีสวิตช์ด้วยกดเต้นแนว เสียดิมีล็อกเกอร์ให้เข้าอ่ะ เข้าดีกว่า <laughs> กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว มีอะไรแน่นอนครับ มีอะไรแน่นอนครับ อีกสามวีครับสาม สอง หนึ่ง มานั่น ชัดเลย ไอ้พวกนี้แม่ง เฮ้ยคนเดิมอะคนเดิม อะไรวะ แม่ง มาตรวจอ่ะที่นี่มีหรอกมีแต่คนที่มัน บวมอยู่เนี่ยกลัวอยู่มึงตรงล็อกเกอร์เนี่ยฮะ ไปแล้วไปไปไป มึงไปนะ มึงไปเลยนะสัตว์ ทำอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเอา เอาเฮ้ย เฮ้ยพังตู อุ้ยนี่กูแผนกูแผนกูเป็นไง อ้าย จอก อัดหน้ามันก็ได้เนี่ยเป็นไงอะแผนกูเลิศเลอประเสริฐสี โอ้ยอย่าพิษอย่าพิษอย่าพิษ เกียบิส โอเคครับ สำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาต่อ part หน้านะครับไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวครับมาถ่ายมาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับเห็นจากกล้องนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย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 อย่างยิ่งเลยนะครับ